ถึงแล้วค่ะ ลานหินสีชมพูอยู่ที่เขตห้ามล่าสัตว์คุ้งกระเบน อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีค่ะ มีความสวยงามแปลกตามาก จะสวยงามขนาดไหนตามไปดูกันเลยค่ะ ที่นี่เปิด แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ค่าเข้าชมผู้ใหญ่คนละ ยี่สิบ บาท รถยนต์นำเข้าไปคันละ หกสิบ บาท มีที่จอดเฮลิคอปเตอร์ด้วยค่ะ ไปค่ะ เราจะเดินไปเรื่อยๆ ไปดูวิวทิวทัศน์และดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะ ที่นี่ยังมีบ้านพักและลานกางเต็นท์ ห้องน้ำและห้องอาบน้ำให้บริการด้วยค่ะ มีร้านค้าขนาดเล็กๆไว้ให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์ค่ะ กางเต็นท์นอนคนละ หนึ่งร้อย บาท ค่าเช่าเต็นท์หลังละ สองร้อย บาท ดูบรรยากาศโดยรอบๆ เราจะเริ่มเห็นลานหินสีชมพูกันแล้วค่ะ ถัดจากลานกางเต็นท์เดินไปเรื่อยๆ จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติระยะทาง หนึ่ง กิโลค่ะ จะมีสองเส้นทางให้เลือกค่ะ เส้นทางแรกเป็นทางเดินเลียบทะเลที่สลับกับโขดหินและลานหิน ซึ่งมีสีชมพูอมแดง อมส้มบ้าง ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งสำหรับผู้ที่ชอบความท้าทายค่ะ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่เป็นเขาบ่อเตยจะมีบันไดสำหรับเดินเลาะรอบเขา ปลายทางจะพบกับลานหินสีชมพูที่ติดกับทะเล ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะ แต่เสียดายเราไปไม่ถึงจุดไฮไลท์ค่ะ หินสีชมพูชนิดนี้เป็นหินทรายอะลิโคสค่ะ ที่มีส่วนผสมของธาตุเหล็กมาก จึงมีลักษณะสีแดงอมชมพู มีสีชมพูอมม่วง ไปจนถึงสีม่วงอมน้ำตาลแดง ซึ่งจะเห็นชัดเจนในช่วงที่มีแสงแดดกระทบเข้ามาค่ะ แค่ได้ชมลานหินสีชมพูตรงจุดนี้ก็สวยงามมากแล้วค่ะ ไปเที่ยวที่ต่อไปกันเลย
ค่ะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่น่าแวะค่ะ จุดชมวิวปากน้ำแขมหมูค่ะ ไปดูวิวด้านในกันเลยค่ะ
จุดชมวิวปากน้ำแขมหนูเป็นจุดชมวิวยอดนิยมอีกที่หนึ่งค่ะที่สามารถแวะง่ายมาก อยู่ริมถนนเฉลิมบุรพาชลทิศค่ะ เชิงสะพานเฉลิมพระเกียรติในอำเภอท่าใหม่ค่ะ บริเวณจุดชมวิวนี้มีบรรยากาศและวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมาก มองเห็นวิวทะเลได้กว้างมากเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำลงค่ะ เลยไม่ค่อยเห็นน้ำทะเล มีลักษณะเป็นลานโล่งริมฝั่งทะเลยาวกว่า สามร้อย เมตรกันเลย
ค่ะเราก็มาถึงอีกหนึ่งจุดเช็คอินของจังหวัดจันทบุรีนะคะ นี่ก็คือ วัดปากน้ำขแมหนูค่ะ เป็นวัดที่มีโบสถ์สวยงามมาก ๆ เป็นสีน้ำเงินทั้งหลังค่ะ ไปดูสวยความสวยงามด้านในกันค่ะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนค่ะ
ไปค่ะ เข้าไปด้านในต้องวัดอุณหภูมิและลงทะเบียนก่อนนะคะ วัดปากน้ำแขมหนูตั้งอยู่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ด้านหน้าโบสถ์จะพบกับบันไดพญานาคห้าเศียรค่ะ ที่มีลำตัวทอดยาวไปจนสุดทางบันได เป็นวัดที่มีความสวยงามมากๆ งดงามตระการตาด้วยลายพื้นโบสถ์สีน้ำเงิน ตัดกับพื้นสีขาว คล้ายกับภาชนะลายครามที่ทำจากเซรามิกในสมัยโบราณกันเลย ความสวยงามของโบสถ์แห่งนี้เป็นที่ตื่นตาตื่นใจสำหรับช่างภาพกันเลยทีเดียว ความเป็นมาของโบสถ์หลังนี้ก็คือเนื่องจากโบสถ์หลังเก่ามีความชำรุดทรุดโทรมมากขึ้น เพราะวัดอยู่ติดกับทะเลซึ่งมีความเค็มมาก ทำให้โครงสร้างผุร่อนลุกลามไปจนถึงหลังคา จึงได้รื้อโบสถ์หลังเก่าและก่อสร้างหลังใหม่ขึ้นมา พร้อมทั้งหาวิธีป้องกันไม่ให้โบสถ์หลังใหม่ชำรุดทรุดโทรมเร็วก็คือ ใช้เซรามิกมาเคลือบชั้นปูนพระอุโบสถเพื่อป้องกันน้ำเค็มและใช้ลวดลายสีน้ำเงินตัดกับสีขาว ด้านในโบสถ์เป็นภาพวาดเกี่ยวกับพุทธประวัติและวรรณคดีชาดก มีพระประธานที่จำลองแบบมาจากพระพุทธชินราช ส่วนประตูโบสถ์และหน้าต่างลงลายมุกเป็นภาพเทพทวาบาล ลวดลายต่างๆทั้งในโบสถ์และนอกโบสถ์มีความโดดเด่นแปลกตาสวยงามมากๆ ไม่ว่าจะถ่ายรูปมุมไหนตรงไหนก็สวยงดงามทุกมุม สวยงามมากๆ มุมนี้ขอสักหนึ่งแชะสองแชะค่ะ ไปเที่ยวที่ต่อไปกันเลย สายแซ่บสายนัวห้ามพลาดร้านนี้กันเลย
ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่ขอแนะนำค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดจันทบุรีจะต้องมาแวะร้านนี้นะคะ นอตโตยำปากบานค่ะ ไปดูข้างในกันเลยค่ะ ว่ารสชาติจะจัดจ้านแซ่บขนาดไหนจ้า ค่ะ อาหารก็มาครบแล้วนะคะ เรามาลองชิมกันนะคะ ว่าจะอร่อยไหมมีเมนูอะไรบ้างดูกันเลยค่ะ มาค่ะ มาลองชิมสักอย่างนะคะ ขอชิม ปลาแซลมอนก่อนนะคะ ทุกเมนูใส่ปลาร้าหมดเลยนะคะ เราต้องการความนัวและแซ่บ อร่อย ไปต่อค่ะ ยำแซ่บปลาหมึก อร่อย ทุกอย่างรสชาติเดียวกันหมดนะคะ ไก่ทอดชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ ทอดใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ อืม อร่อยค่ะ ขอ กินก่อนนะคะ
อร่อยแซ่บนัวทุกเมนู confirm
นี่ค่ะ ตึกแดงค่ะ เข้าไปดูข้างในกันค่ะ
ตึกแดงเป็นตึกประวัติศาสตร์ของจังหวัดจันทบุรีค่ะ มีประวัติอันขมขื่นของคนไทยที่เมืองจันทบุรีอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส ถึง สิบเอ็ด ปีกันเลยทีเดียว ตั้งแต่ พศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก ถึง พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ด้านในมีประวัติศาสตร์ให้เรียนรู้ค่ะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงปรับปรุงบูรณะอยู่ค่ะ เลยเข้าด้านในไม่ได้ เลยได้ดูแต่ด้านนอกไปก่อนค่ะ สถานที่แห่งประวัติศาสตร์อีกที่หนึ่งก็คือคุกขี้ไก่ค่ะ ถัดจากตึกแดงไปไม่ไกลค่ะ ไปดูกันเลย
ค่ะนี่ก็คือคุกขี้ไก่นะคะ เป็นคุกที่ฝรั่งเศสสร้างขึ้นมาเพื่อกักขังคนไทยที่ต่อต้านฝรั่งเศสค่ะ ไปดูข้างในกันค่ะ
คุกขี้ไก่เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์อีกที่หนึ่งที่ไม่ไกลจากตึกแดง สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก เมื่อฝรั่งเศสได้เข้ายึดเมืองจันทบุรี ในกรณีพิพาทกันด้วยเรื่องดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ระหว่างนั้นกองทหารฝรั่งเศสประมาณ หกร้อย คน แยกกันอยู่สองแห่ง แห่งแรกอยู่ที่เมืองจันทบุรี บริเวณที่เป็นค่ายทหารในปัจจุบัน และอีกแห่งหนึ่งอยู่ที่ปากน้ำแหลมสิงห์ ฝรั่งเศสได้สร้างคุกขี้ไก่นี้ขึ้นมาเพื่อกักขังคนไทยที่ต่อต้านฝรั่งเศส มีลักษณะเป็นหอสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเล็ก ผนังก่ออิฐกว้างยาวด้านละ สี่จุดสี่สิบ เมตร สูงประมาณ เจ็ด เมตร มีช่องระบายอากาศอยู่สองแถว หลังคาโปร่งเล่ากันว่าเป็นคุกที่ทรมานมาก อยู่กันอย่างแออัด ชั้นบนใช้เป็นที่เลี้ยงไก่ ซึ่งจะถ่ายมูลราดศีรษะนักโทษที่ถูกคุมขังตลอดเวลา นับว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่คนไทยเห็นแล้วก็สะเทือนใจมากๆ ที่ครั้งหนึ่งเคยเสียศักดิ์ศรีให้แก่ฝรั่งเศส เดอะพีคจันทบุรี Hotel ขอรีวิวห้องพักค่ะ เผื่อเป็นทางเลือกสำหรับใครที่จะมาเที่ยวจันทบุรีค่ะ เป็นห้องพักแบบพูลวิลล่า ห้องพักติดกับสระว่ายน้ำ ราคาคืนละ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ไม่มีอาหารเช้า ถ้าต้องการอาหารเช้าจ่ายเพิ่มคนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ในห้องพักจะเป็นกระจกใสทั้งสองด้าน ทำให้เห็นวิวที่สวยงามได้อย่างหลากหลายมุม มีสระว่ายน้ำติดกับห้องพักที่กว้างและยาวมาก ดูวิวรอบๆกันค่ะ ดูแบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยว่าบรรยากาศจะดีและชิลขนาดไหนดูกันเลยค่ะวิวด้านนอกข้างสระติดกับริมแม่น้ำเป็นวิวที่เหมาะแก่การนั่งชิลๆได้เลยค่ะ สามารถสั่งกาแฟสั่งเครื่องดื่มสั่งอาหารมานั่งได้ โดยรวมๆบรรยากาศดีมากๆและวิวสวยมากค่ะ ก็อยากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะมาพักกันนะคะ จันทบุรียังมีที่เที่ยวอีกเยอะแยะมากมายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ตามดูเลยค่ะ